สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่อกะพงเซี่ยนนะคะ วันนี้เราก็เปิดแมตช์ แบบปิดไปนานมากเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ บ่อเซี่ยน วันนี้ปลาห้าร้อยห้าสิบโลนะคะ ก็มันแน่นอน ปลาฟิตน้ำสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอพี่ๆกันนะคะ ว่ามีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มตกกันแล้ว เดี๋ยวไปทักทายกันแป๊บ อุ้ย ตากล้องอย่าล้มนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ ขับสิบสองนะคะ ทีมขับสิบสอง มากันกี่คนคะวันนี้
อ่า ห้าหกคนครับ
แต่ขาดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งครับ
เมื่อคืนนอนดึกไปหน่อย
แล้วแล้ว อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยทำไมผมแดงๆอ่ะ อยู่รัฐไหนครับเนี่ย
แดง
อยู่
เท็กซัส
สวัสดีค่ะ
รัฐรัฐเท็กซัสใช่ไหมครับ
อันนี้นะบักกัดระเบิดนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
สู้ๆไหมคะ
น้ำมันก็เหยื่อเด็ดมาด้วยวันนี้
ใช่ เดี๋ยวเรา ต้องดูเหยื่อค่ะว่ากัดดีขนาดไหนนะคะ
ครับผมเรามารอชมผลงานกัน
ค่ะ เดี๋ยวไปดูพี่ๆท่านอื่นกันนะคะ
อีกประมาณห้านาทีนะครับ
สวัสดีจ้า อันนี้ ทีมไหนเนี่ย
ปิด
สับกระจาย
ปิดหน้าปิดตา
ปิดหน้าปิดตาเลยกลัวคนเห็น
ไปครับคุณน้ำ
เดี๋ยวไปดูทีมอื่นกัน สวัสดีค่ะ อันนี้ทีมอะไรคะ
สับกระจาย
ทีมเดียวกัน โอเคค่ะ
มาด้วยกัน
ขอให้มันมานะคะ สวัสดีค่ะ โอ้อันนี้
ครับ
ทีมอะไรเอ่ย
มาด้วยกันครับ
อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกันโอ้
โอ้โห เยอะจริงๆเลยทีมนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ้าว
ครับผม เหล็ก Channel นะครับผม
อันนี้เหล็ก Channel นะคะ
ครับสวัสดีครับเช่นกัน
อืมครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
ฝากติดตามช่องนะเขาด้วยนะคะ
ครับฝากตามช่องด้วยครับเหล็ก
เหล็ก Channel
Channel ครับผม
โอเคค่ะ ขอให้มันหมานนะคะ
สวัสดี ครับ
เดี๋ยวเรามาดูทีม
ทีมนี้เด็ดใช่ไหมเด็ดสุดเลยทีมนี้เนี่ย
ทีมทีมนี้เด็ดมากเลยค่ะ เมื่อคืนนี้
โค้ช
โคตรเด็ดค่ะเมื่อคืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือคือตำรวจถึงต้องมาไล่
อันนี้นะคะเป็น แบบ สายอะไรอะเทพ
ใช้เงิน
เจ้าพ่อกุ้งอะแต่ตอนเนี้ยกำลังจะมาเป็นเจ้าพ่อปลากระพงแล้ว <laughs> จัดเต็มมากเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูท่านอื่นกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มตกกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ทีมซาดิส
ครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
นี่ไงนำทีมด้วยหัวหน้าทีมเนี่ย
วันนี้วันนี้เราจะไม่ตกชะโดกันนะคะ
เอาสักสองสามตัวพอเมื่อคืนนอนน้อย
วันนี้เราจะมาตกปลากระพงกัน
นอนน้อย
อันนี้ทีมกบโจรสลัดลัด <laughs> สู้ไหมคะ
เซอร์เซอร์
เมื่อคืนนอนน้อยไหม
ยังไม่หลับเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่านอื่น
สวัสดีครับ
อันนี้ อันลัว
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ โน่นค่ะ บอสใหญ่ก็มาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมบ่อวันนี้ เอาของมาแจกด้วยนะคะ เป็นกิฟต์ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่รู้ มีเยอะไหม <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
ได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ถ้าร้อนก็ไปพักตรงศาลานะคะ อันนี้ทีมอะไรเอ่
สุรินทร์ครับจากสุรินทร์
ย อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ
มาไกลมากเลยสุรินทร์เดี๋ยวเขาจะเริ่มตกแล้ว
ไป ตกแล้วตกแล้ว
ระวังหู
ประเทศ SIAN อย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะ
กดไว้พี่กดไว้พี่ เออกดไว้กดไว้ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
โยครบห้าตัวยังครับ ครบห้าตัวเลิกได้แล้วนะครับ เลิกได้แล้วนะพอได้แล้วนะ ให้คนอื่นเขาตกบ้างนะฮะ ตกครั้งแรกเอาอะไรเยอะแยะฮะ ตกนี้ติดใจตายมาต่อยสเตล่าเลย
ครับสวัสดีครับเอ้านานัทมาเมื่อไหร่นี่ ยกปลาโชว์หน่อยยกปลาโชว์หน่อย พยายามให้แก ยกปลาโชว์หน่อย กระพงบ่อเซี่ยนครับท่านผู้ชม โอเคครับ
มันไม่ธรรมดาเลย
โอ้ขาดเลยอ่ะ
นั่นแหละก็จังว่า
เดี๋ยวไปผูกกิ๊บเลยกิ๊บวางนี่นั่นแหละ น่ากิ๊บวางยังไงไม้ ไหนวางอยู่ ไอ้ตรงปลายไอ้นั่นครีมอ่ะ
ปลายอยู่ท้ายครีมชัด
ไม่สายอ่ะ
ๆดียังเปลี่ยนเลย
นะเดียวยกโชว์หน่อยนะเดียว ยกโชว์หน่อย
ยกเลยเหรอครับ
ไหวไหม
ยกแล้วครับมันกระโดดขึ้นเองครับ <laughs> กระโดดขึ้นเองครับ ครับ สวยนะครับ
โอ้ย ลงไปดึงเลย
ไม่ได้กอเลย
ครับลงไปดึงเลย
เป็นไงนะบ่อเซี่ยนเป็นไงครับ
ไซส์ใหญ่ดีครับ
โอเคครับ
อะไรวะ เนี่ยติดเลย น่ายัง
อาขาตัวนะครับ
เปิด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 ก่อนพี่เปิดรอบก่อน
เดียวพอครับเดียว เดียวเดียวเข้ามา
เข้าไปเลย เอาตัวก่อน ได้ได้ปล่อยปล่อย
โดนแล้วพี่โดนสองตัวแล้ว
ยกมาลอยตามเลย
ใช่ป่ะ
ยกโชว์หน่อยครับ กระพงบ่อเซี่ยนครับ โอเคครับ
โอ้ ป๋าได้ปลานิลหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ นี่ของจริงของจริง
โทษครับโทษ
ตักเหรียญอยู่
ยกเลย
ยกเลย มันมินนี่ ยกสวิงขึ้นมายกสวิงขึ้นมา
ยกเลย
อุ้ยจะหลุดแล้ว เชีย ลานจ้า สวัสดีค่ะนี้ลุงโอต้องขอบคุณลุงโอมากๆเลยนะคะรวมเป็นสปอนเซอร์แจกคัน ดิเมเตอร์ งานกระพงบุฟเฟ่ห้าร้อยห้าสิบโลบ่อเซี่ยนนะคะ นี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะจะแจกให้สมาชิก ที่ได้ปลา ปลาแบบ อะไรอะ ปลาช่วงโปรนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาม
ค่ะนี่ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะนำหัวจิกตอนนี้เป็นหัวจิกของอันลัวนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะแจกให้พี่ๆที่ตกปลาได้นะคะเป็นของรางวัล นี่แหละค่ะ แจกหัวจิกหนึ่งหัว
โชว์ป้าหน่อยครับ
เห็นไหม
นี่หัวจิก
หัวจิกค่ะแจก อันลัวทำดีมากเลยนะคะตรงนี้จะมีเป็นท่อหดใส่ท่อหดด้วยค่ะกันหัวหลุดออกจากเป็ดนะคะ นี่ค่ะมีขายที่ร้าน SIAN ช๊อปนะคะ หัวจิกอันลัวค่ะวันนี้เราก็แจกแล้วนะคะได้ปลานี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวมือ ค่ะลุงลูกเดี๋ยว
กี่ข้าวแล้วถ่ายรูปนะ
แล้วแจกหัวจิกค่ะ
โอ้ขอบคุณ
โอ้ยหยิบได้สีชมพูด้วยอ่ะ
โอ้ย
ป้ามอกถ่ายเอ้ยโอ้ลุงน้อยถ่ายให้เจี๊ยบบ้างดิ
โอ้มือถืออยู่ที่ป้ามอกกูน่ะ
นู่นมือถืออยู่นู่น
นู้นค่ะมีคนถ่ายให้อยู่
อุ้ยนู่นไงนู่นไงข้างหลัง
ตะกล้องอยู่ทางโน้น
วางวางเลยวางเลยไปตก
เอาเอ็นโฟดิ
ไม่เดี๋ยวเขาจะแจกหัวจิ๊กก่อน
โอ้โห
มาน้ำมาอยู่กับป้า
เห็นป้ายไหมคะ
งอตัวลงอ่ะ อาปากกดอ้าให้สุดเลยแล้วก็กด
ได้แจกหัวจิ๊กอันรัวแล้วอ่ะ
พี่ดามนี่ไงของแจกมาถึงที่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าไปเอาเขา
นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวแรกครับ
บอกแล้วอย่าคิดเยอะ
ไม่ได้เคยคิดเยอะเลยครับ
แต่หาไม่เจอ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เป็นไงบ้างคะปลาบอกกับบ่อเซี่ยน
ก็สนุกครับเป็นวิธีมันได้ไล่ได้หา ไม่ง่ายไม่ยาก
กี่โมงแล้วคะเนี่ย
เก้าโมงครึ่งครับปลาตัวแรก
ว้าว
เยี่ยครับ
ต้องมาลงที่ร้านแล้ว
แจ้งไปแล้ว
นี่นะคะปลาตัวแรกของเฮียหรือเปล่าคะ
ตัวที่สองครับ
อ๋อ ปลาตัวที่สองนะคะได้หัวจิกอันรั่ว ค่ะ เมื่อคืนเฮียหนักไปหน่อยเลยได้สองตัวอยู่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตัวที่สาม
ตัวมาอีกแล้วสามสี่ นู่นนู่นนู่น ไป รอแจกเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องเดินไปรับนะคะ เดี๋ยว เราจะเดินไปแจกคุณเองนะคะ ได้ยังคะ
นึกว่าให้ทั้งถุง
เดินเลย น้าเหี่ยวได้ตัวแล้ว อย่าเพิ่งตี ไป อันนี้น้าเหี่ยวได้ตัวแล้วนะคะ เราจะเอาหัวจิกนี่ให้น้าเหี่ยวนะคะ
เหยื่อคนทำบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ ปีสั่งปีนี้ได้ปีหน้านะครับเหยื่อตัวนี้ครับ
นะคะน้าเหี่ยวได้ตัวแล้วนะคะ เราก็แจกหัวจิกอันรัวค่ะ
ครับ
เหยื่ออะไรครับเนี่ย
มาร์คมาร์คมาร์คกันระเบิดครับ สั่งปีนี้ได้ปีหน้าครับ ผมรอมาสองปีครับกว่าผมจะได้เหยื่อตัวนี้ครับ
ถ่ายรูปไมเกอร์
วิ่งไม่ทันไง
ต้องยูเทิร์นเนี่ยต้องยูเทิร์น ร้านที่แกไปซื้อน้ำแข็งนะ มี
ครับผม
มีสิบสองโลอยู่นะครับนี่ ปลาขวาเลยนะครับปลาขวา
ไม่ออกเลยจะวิ่งเข้ารหัส
วิ่งเข้ารหัสอย่างเดียวอ่ะ
ยิงกันแก๊ป ใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้ติดทางตัว ขอบคุณครับ
น้ำหมาจังเลยครับ
ไม่หวานนะครับวันนี้ ถ้าไม่รวมหลุดขาดนี่ได้เยอะเลยเลย
ได้
<laughs> <laughs>